ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนลง จองโรงแรมนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ลง K-ETA นะคะ ก็นี่เลยค่ะ โหลดแอป Agoda มาก่อนนะคะ โหลดยังไงก็เดี๋ยวไปดูหาดูวิธีโหลดกันเอาเองนะคะ ก็คือกดเข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นที่พักทั้งหมด แต่ส่วนตัวมิมี่คือทำไว้เรียบร้อยแล้ว ค้นหาไว้เรียบร้อย โรงแรมนี้นะคะ ก็คือเคยใช้บริการหลายรอบมาก 3-4 รอบตั้งแต่ที่เข้าเกาหลี ก็คือตัวนี้ โรงแรมนี้ก็คือมีอาหารเช้าให้ด้วยนะฮะ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ ว่าเราจะพักวันไหนถึงวันไหน แล้วก็คลิกตามนี้ มีผู้ใหญ่กี่คน มีเด็กกี่คนนะฮะ แล้วก็ดูราคา ปุ๊บ ดูราคาแล้วใช่ไหม แล้วก็กดจอง สมมติว่าห้องพักเดี่ยว เราก็มาเลือกห้องพักกันตรงนี้นะคะ สมมติว่ามิมี่ไปคนเดียวเนาะ ก็คือเลือก จองก่อนจ่ายทีหลัง จองก่อนจ่ายทีหลังก็คือ เดี๋ยวให้ดูนะคะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ตึ๊ดๆ ราคาประมาณนี้ อันนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะให้เราเลือกนะคะ ตรงนี้ เลือกวันชำระอะไร เลือกการชำระเงินก็คือจ่ายทันทีกับจ่ายวันที่ 14 ก็คือก่อนเข้าพัก 2 วัน แล้วก็ตัดจากบัตรเครดิตนี้ก็คือคุณพี่ต้องไปเปิดการชำระออนไลน์ก่อน มันก็จะขึ้นมาให้แบบตามนี้ค่ะ เนี่ย ส่วนมากก็จะมีแค่นี้ วีซ่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ตัวรหัสตัวนี้ CVC ก็คือรหัสหลังบัตรของเรานั่นเองนะคะ พอเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วเราก็เลื่อนจองลูกศร จองปุ๊บ เขาก็จะให้ใส่รหัสบัตรตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอข้ามอันนี้ไปเลยละกันนะคะ พอจองเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้ มันก็จะขึ้นว่าการจองของเรานั่นเอง แล้วก็มากดดูนะคะ ตามนี้เลย เปลี่ยนวันเข้าพัก อันนี้คือมิมี่เปลี่ยนวันเข้าพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดการข้อมูลต่างๆ ชื่อนู่นนั่นนี่ของเราเพิ่มผู้เชื่อม เพิ่มชื่อผู้เข้าพักตรงนี้นะคะ นี่ก็จะสามารถเพิ่มได้ว่าอะไรยังไงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ยาก ลองจองกันดูนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจองแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ให้ดูอย่างนี้แล้วเราก็คลิกไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ข้างบนเลยลูกศร แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขวันพักได้ต่างๆ แก้ไขจำนวนผู้เข้าพักได้อะไรต่างๆได้นะคะ แต่คืออันนี้ก็มิมี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือชื่อ มาดูการจัดการข้อมูลชื่อตรงนี้ก็คือให้ตรงกับพาสปอร์ตนะคะ มีแฟนกี่คนก็คือก็ใส่ไปแล้วแต่นะคะ ต้องชื่อแต่ชื่อต้องตรง เวลาเอาไปลง K-ETA นะคะ ชื่อต้องตรงกับที่จองห้องพัก เพราะว่าเหมือนเขาจะเช็คว่าเราไปจองจริงหรือเปล่า ไปจริงหรือเปล่า เหมือน AI ขั้นต้นนะฮะ ที่จะเป็นเครื่องการันตีว่า เออ ฉันมาเที่ยวแน่นะ อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดู part ต่อไปก็คือเป็นการทำรูปภาพแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดู part การทำรูปภาพต่อนะคะ ว่า resize ให้มันแบบเหลือ7คูณ7เอ้ย700คูณ700พิกเซลนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอ back ให้ดูก่อน อันดับแรกนะคะ ก็คือเราก็เพิ่มรูปจากที่เราแบบว่าทำมาอะไรเงี้ย ที่เราทำฉากหลังอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มรูปเสร็จปุ๊บ ได้แล้ว นี่กดเข้ามาตรงลูกศรเนี่ยนะคะ resize เนี่ย เสร็จปุ๊บมันจะมีให้ crop ใช่ไหม ถ้ามันยังไม่เป็นสัดส่วน 1 ต่อ 1 ก็คือจัตุรัส เราก็เปลี่ยนให้เป็น 1 ต่อ 1 จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วก็กดต่อไปใช่ไหมคะ แล้วกด resize resize ให้เราเลือกว่าเราจะเอาเท่าไหร่ ก็คือตรงนี้มันจะขึ้นอันอื่น มันจะขึ้นแบบ 1024 คูณอะไรก็ว่าไป แต่คือนี้อันนี้คือตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าใครยังเปลี่ยนไม่ได้ก็กดเปลี่ยนตัวนี้ได้นี่ค่ะ กากบาทตัวนี้ก่อน แล้วก็เพิ่มไป เสร็จปุ๊บโอเค done นะคะ แล้วก็กดตัวนี้นะคะ แล้วก็เซฟ แค่นี้แหละค่ะ แต่อันดับอย่างอื่นอย่างใดนะคะ ก็คือคุณต้องถ่ายภาพให้ชัดที่สุดเท่าที่จะชัดได้ เพราะ AI มันจะประมวลผลตรงนั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครจะลงทะเบียนก็คือรูปสำคัญ แล้วก็ที่อยู่สำคัญ ที่อยู่เบอร์โทรสำคัญประมาณนั้นค่ะ